อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา บทความจากเพจ Facebook ของคุณพศิน อินทรวงศ์ บันทึกความคิดจดไว้ให้เธออ่าน สิ่งเล็กๆที่เราทำอยู่ในชีวิตประจำวันรวมกันมากเข้า ย่อมกลายเป็นภาพใหญ่ของชีวิต แต่ละสิ่งที่เรากำลังทำแลกมาด้วยการเผาเวลาในชีวิตของเราเอง 30 นาทีของคนเท่ากัน แต่คนเราใช้เวลาแตกต่างกัน คนหนึ่งใช้เวลา 30 นาทีอ่านหนังสือได้หลายหน้า ขณะที่อีกคนดื่มเหล้าได้หลายแก้ว กับอีกคนทำงานเสร็จไปหลายอย่าง ขณะที่อีกคนหนึ่งอาจใช้เวลาตีอกชกตัว กลด่าทดท้อใจ มีบางคนใช้เวลา 30 นาที กินข้าวกับครอบครัวและสอนการบ้านลูก ขณะที่อีกคนคุยโทรศัพท์หงุดหงิดโกรธเกรี้ยว เราใช้เวลาของเราไปกับสิ่งใด สิ่งนั้นก็เติบใหญ่งอกงาม เวลาคือสิ่งมีค่าก็จริง แต่เราแน่ใจได้อย่างไรว่าเราคือคนที่เห็นคุณค่าของเวลา บางคนใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า แต่บางคนก็ใช้เวลาเพื่อฆ่าความเจริญในชีวิตของตัวเอง การดูแลคำพูดคือการดูแลชะตาชีวิต การฝึกฝนตนเองด้วยการระวังคำพูดเป็นหลักธรรมที่เข้าใจง่าย แต่เวลาฝึกจริงต้องใช้ความอดทนสูง ฝึกแรกๆอาจรู้สึกอึดอัดว่าทำไมเราจึงต้องทน ทำไมเราไม่ได้พูดอะไรตามใจตัวเอง แต่หากคิดดูให้ดีเราจะเห็นโทษและอันตรายของการพูดไม่คิด ว่าสิ่งนี้ทำลายชีวิตได้แค่ไหน เพราะคำพูดคนทำลายได้ทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่ภาพลักษณ์ของผู้ที่พูดเอง ความสัมพันธ์ในครอบครัว คู่รัก เพื่อนฝูง ความก้าวหน้าในอาชีพ เลยไปถึงความสุขและความทุกข์ ก็มีผลสัมพันธ์กับคำพูดโดยตรง แน่นอนว่าคำพูดเป็นนามธรรม เป็นสิ่งที่ไม่มีรูปร่างให้จับต้อง ไม่สามารถนำมาชั่งตวงวัด เข้าห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ ด้วยเหตุนี้เอง คุณธรรมในด้านวาจา จึงเป็นสิ่งที่หลายคนประมาทละเลย ไม่ใส่ใจให้ความสำคัญ ทว่า สิ่งใดก็ตามที่เราทำบ่อยๆ สิ่งนั้นจะกลายเป็นความเคยชิน เมื่อเกิดความเคยชินแล้วย่อมกลายเป็นนิสัย และนิสัยจะหยั่งรากลึกเป็นชะตาชีวิต จากชะตาชีวิตกลายเป็นวิบากกรรมที่เป็นเงื่อนปมร้อยรัดแน่นหนา ผูกลากกระชากชีวิตของเราให้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก ให้ตกต่ำหรือเจริญรุ่งเรือง วิบากกรรมคือสิ่งยิ่งใหญ่ มีพลังอำนาจสูง และมันทำงานอย่างลับๆ เงียบๆ มันไม่ต้องการเปิดเผยตัว แต่ต้องการให้เราชะล่าใจ ถลำลึก แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาให้มากที่สุด เพราะคำพูดไม่ใช่แค่คำพูด แต่คำพูดคือส่วนสำคัญในการกำหนดโชคชะตา เสก สาป วิบากกรรม ให้เกิดขึ้นในชีวิตของตนเอง ช่างมันกับปล่อยวาง ช่างมันเป็นคำที่ใกล้เคียงกับคำว่าปล่อยวาง คำว่าช่างมันถ้าเรามองดีๆ เราจะเห็นอารมณ์ ความรู้สึกของการประชดประชันอยู่ในนั้น และอาจหมายถึงการปล่อยปละละเลยให้เป็นไปตามยถากรรม ไม่ดูดำดูดีอีกต่อไป ส่วนปล่อยวางนั้น ถ้าให้ถูกตรงกับแง่มุมทางธรรมจริงๆ ก็คือคำที่มีความหมายเดียวกับคำว่าเข้าใจ คือเราเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้น รับรู้ด้วยปัญญาว่า สิ่งใดที่เราทำได้ สิ่งใดที่เกินกำลังของเรา ถ้าส่วนใดทำได้ แก้ได้ เราก็เข้าไปทำ ไปแก้อย่างสุดความสามารถ แต่ส่วนใดที่เราทำอะไรไม่ได้ ไม่อยู่ในความสามารถที่จะแก้ไข เราก็เปิดใจและยอมรับ พร้อมเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยตัดอารมณ์ในเชิงลบออกไป ลักษณะนี้คือความหมายของคำว่าปล่อยวาง ซึ่งถ้าเข้าใจอย่างนี้ คำว่าปล่อยวางก็จะมีประโยชน์กับชีวิตอย่างมหาศาล ทั้งคำว่าช่างมัน และคำว่าปล่อยวางถูกใช้กันมากในยุคนี้ อาจเพราะยุคนี้มีอะไรหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้มากขึ้นทุกที สองคำนี้ก็เลยถูกพูดกันจนชินปาก อย่างไรเสีย สิ่งที่ต้องระวังให้มากก็คือ การดูแลรักษาหน้าที่ของเราให้ดี หลายคนชอบพูดคำว่าช่างมัน ปล่อยวาง หรือแม้แต่ช่างหัวมัน พูดหรือบ่นในลักษณะตัดพ้อ พูดเสร็จแล้วก็ทิ้งทุ่น โกยแนบ ทำไม่รู้ไม่ชี้ วิ่งหนีปัญหา การทำเช่นนี้นอกจากไม่ช่วยแก้ปัญหาแล้ว ยังทำให้ปัญหาใหญ่และหนักกว่าเดิม ปล่อยวางในเรื่องที่ควรปล่อย ช่างมันในเรื่องที่ควรช่างมัน ไม่เช่นนั้นแล้ว ชีวิตย่อมเต็มไปด้วยปัญหา เราอาจต้องพูดหลอกตัวเองด้วยความเจ็บปวดซ้ำๆว่า ช่างมัน ช่างมัน ตลอดไป ผู้ให้และผู้รับ ถ้าเราอยู่ในฐานะผู้ให้ เราควรบอกตนเองว่า ให้แล้วก็อย่าไปยึดว่าเราได้ให้เขา อย่าไปยึดว่าเขาต้องตอบแทนบุญคุณของเรา แต่ถ้าเราอยู่ในฐานะผู้รับก็ควรจะคิดอีกแบบ คือคิดว่าใครก็ตามที่เคยให้ความรัก ให้ความเมตตา ช่วยเหลือดูแลเรา คนคนนั้นก็มีพระคุณกับเรา เป็นคนที่เราควรจะทดแทนบุญคุณ หากทุกคนคิดเช่นนี้ก็จะดีกับตนเอง และดีกับสังคมส่วนรวม แต่ในทางกลับกัน ถ้าสังคมเกิดมีความคิดกลับด้าน คิดแบบกลับหัวกลับหาง คือคนที่เคยเป็นผู้ให้ไปทวงบุญคุณผู้รับ ไปคิดว่าฉันเคยช่วยเธอ คราวนี้เธอก็ต้องช่วยฉันบ้าง ส่วนคนที่เป็นผู้รับกลับไม่เห็นน้ำใจผู้ที่เคยช่วยเหลือ อ้างว่าช่วยแล้วก็ไม่สมควรมาทวงบุญคุณกัน ถ้าหากคิดเช่นนี้ในความสัมพันธ์ ก็จะมีแต่การทะเลาะขัดแย้งเรื่อยไป โทษกันไปก็โทษกันมา เพราะต่างฝ่ายต่างไม่มองกิเลสของตน แต่กลับไปมองกิเลสอีกฝ่าย มองข้ามความเห็นแก่ตัวของตน แต่ไปมองความเห็นแก่ตัวของอีกฝ่าย หากความคิดเช่นนี้อย่างรากลึก ระยะยาวต่อไปก็จะไม่มีใครช่วยใคร เพราะไม่มีใครมีหน้าที่ต้องให้อะไรใคร และไม่มีใครต้องทดแทนบุญคุณใคร ความสัมพันธ์ของมนุษย์ก็จะเป็นไปในลักษณะแห้งแล้ง ให้อย่างผู้ให้และรับอย่างผู้ให้ โลกนี้จึงอยู่รอด ให้อย่างผู้รับและรับอย่างผู้รับ โลกจะวอดวายมลายสิ้น กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์